หลวงพ่อเจ้าขา ลูกเคยได้ยินว่า นิพพานเป็นของมนุษย์เท่านั้น แล้วสัตว์ทั้งหลายล่ะ เปรต อสุรกาย เทวดา อินทร์ พรหม พวกเขามีโอกาสเข้าถึงนิพพานหรือไม่
คำถามนี้ลึกนักวาสนา แต่ธรรมะนั้นกว้างขวาง ไม่จำกัดเพศ วรรณะ หรือเผ่าพันธุ์ แล้วจะจำกัดเพียงเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้อย่างไร พุทธธรรมว่าไว้อย่างไร สรรพสัตว์ทั้งหลายมีพุทธภาวะ ทุกชีวิตมีเมล็ดแห่งพุทธะในตนเอง เพียงแต่ยังไม่งอกงามด้วยขาดปัจจัย และอยู่ในภพภูมิที่ไม่เอื้ออำนวย อุปมาดั่งไข่เต่าที่อยู่ใต้ทราย หากแสงแดดอบอุ่นพอ น้ำทะเลเอื้อพอ วันหนึ่งเต่าก็โผล่หัวขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นเต่าทะเลหรือเต่าป่า ต่างมีสิทธิ์ลืมตาดูฟ้า แล้วเหตุใดมนุษย์จึงถูกยกย่องเป็นฐานะอันประเสริฐ เพราะมนุษย์มีสมาธิ ปัญญา และวาสนาที่เหมาะแก่การเรียนรู้ธรรม มนุษย์อยู่ตรงกลางระหว่างกามสุขของเทวดา และทุกข์ใหญ่ของอบายภูมิ ดังทางแยกที่สามารถเดินไปนิพพานได้ หากเลือกถูก สรุป นิพพานเป็นธรรมชาติสูงสุด ไม่จำกัดเฉพาะผู้ใด แต่มนุษย์มีโอกาสเข้าถึงได้ง่ายที่สุด ส่วนสรรพสัตว์ในภพภูมิอื่น ๆ หากได้ฟังธรรม มีเหตุพร้อม ก็สามารถพัฒนาตนสู่มรรคผลได้เช่นกัน หลักฐานจากพระไตรปิฎก เทวดาฟังธรรมแล้ว บรรลุเป็นพระโสดาบันมีมาก เปรตบางตนสำนึกผิด ฟังธรรมจากพระโมคคัลลานะ แล้วได้โอกาสกลับมาเกิดในภูมิที่ดี แม้สัตว์นรกบางตน เมื่อหมดกรรมก็สามารถสั่งสมบารมีใหม่ได้
หนูเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ นิพพานไม่ใช่ของมนุษย์เท่านั้น แต่มนุษย์เป็นผู้โชคดีที่มีเส้นทางใกล้กว่า
ถูกแล้ววาสนา ดังแม่น้ำสายใหญ่ น้ำไหลสู่ทะเลได้จากทุกสาย ผู้ใดรู้จักธรรม รู้จักฝึกใจ ย่อมพ้นจากฝั่งวัฏฏะทั้งปวง